สวัสดีครับ สวัสดีกับ เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกๆท่านเลยนะครับผม ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มและก็ความสุขกันหรือเปล่าเอ่ยกับตัวเน้นติดดาวอย่างแมนยูค่ำคืนที่ผ่านมา หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วครับผม ไม่ว่าบอลสดในกลุ่มนะครับ แต่กันแบบยับยับแบบละเอียดลุกเป็นไฟเช่นเคยครับผมสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นี่แหละครับคือกลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยรันบอลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม เรื่องสถาบันการเงินนะครับ หายห่วงหายกังวลได้เลยครับผม ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เบนซ์นาทีบาปการันตีได้เลยครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอล มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับ ทางเข้าหน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับ ใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอหยิบยกหนึ่งคู่มา preview นะครับผม ระหว่างโตริโน่ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบ๊วยอย่างเคโมเนเซ่ใน กันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับผม มาดูที่เจ้าบ้านโตริโน่กันก่อนเลยครับ ผลงานช่วงที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าฟอร์มในภาพรวมของพวกเขานั้นยังดูทรงๆอยู่นะครับ ฟอร์มมีขึ้นมีลง เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ สาม เสมอ สี่ และแพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันครับผม ทางฝั่งทีมเยือนเคโมเนเซ่นะครับผมผลงานโดย ภาพรวมช่วงที่ผ่านมานะครับ อาการยังโคม่าแบบสุดๆ แบบหนักมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม ในตอนนี้ยังจมบ๊วยของลีกอยู่เลยนะครับ ลงเล่นมา ยี่สิบสอง นัดนะครับ ยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับผม เสมอมา แปด และก็แพ้ไปถึง สิบสี่ เกมด้วยกันครับผม วันนี้กับเรทราคาเปิดมาให้โตริโน่ยิงหนึ่งลูกก็ได้กินครึ่งแล้ว ถ้ามองดูจากฟอร์มของทีมเยือนแล้วมีลูกสองลูกสามตามมาแน่นอนครับผม หนึ่งตัวทีเด็ดที่เป็นนาทีบาปอยากให้เพื่อนๆสายนักลงทุนครับเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ เบนซ์นาทีบาปขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างโตริโน่เจอบวยทั้งทีเห็นทีต้องสามแต้มแล้วครับผม แนวทางไลฟ์สดวันนี้เจอกันเวลาเดิมนะครับผม สิบเก้านาฬิกาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เบนซ์นาทีบาปสวัสดีครับ